ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับ Washworld ใน หนึ่ง นาที Washworld คือธุรกิจล้างรถอัตโนมัติแบบแฟรนไชส์เปิดให้บริการล้างรถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถบริการตัวเองได้ไม่ต้องใช้พนักงาน โปรแกรมล้างรถ ล้างรถด่วน Quick Wash สะอาดทันใจภายใน ห้า นาที Standard Wash สลายคราบสกปรกภายใน หก นาทีพ่นใต้ท้องรถ สลายคราบ สาม ขั้นตอน เคลือบสี เคลือบเงา เป่าไล่น้ำ เช็ดแห้ง ทายางดำ วิธีการทำงานของเครื่อง ลูกค้านำรถเข้ามาใช้บริการที่เครื่องล้างรถอัตโนมัติ แล้วเลือกโปรแกรมการล้างรถผ่านหน้าจอ ชำระเงิน หลังจากนั้นสามารถทำตามขั้นตอนได้เลย ทำแฟรนไชส์กับเราได้อะไรบ้าง แพ็กเกจต่างๆ และตารางสิ่งที่แฟรนไชส์จะได้รับ Starter Package ชุดล้างรถพร้อมอุปกรณ์ ชุดฉีดใต้ท้องรถ ปั๊มลม ชุดเป่าลมไล่น้ำ ชุดกรองน้ำและปั๊มน้ำ ไม่รวมถังเก็บน้ำ ค่าขนส่ง รายการระบบ Automation Starter ชุดควบคุมเครื่องจักร ชุดหน้าจอสัมผัส ชุดระบบสื่อสารระยะไกล ชุดประตูและไม้กั้น ระบบแอดมินและ พี โอ เอส ระบบชำระเงิน คิว อาร์ พร้อมเพย์ระยะเวลาคืนทุนโดยประมาณ ยี่สิบแปด เดือน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเรากับ Washworld ล้างไวได้เงิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง